สวัสดีจ้า มื้อนี้มาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดจ้า คุณพ่อบ้านเพิ่นไปหาปลากดมาเนาะจ้า เราก็สิมาแกง มื้อนี้บ่หมกค่ะ เปลี่ยนเมนูกันเนาะจ้า นี่ค่ะ คือผลงานที่เพิ่นไปตกมาเมื่อคืนจ้ะ ปลากดไข่สดสดมาแกงปันพี่น้องเพิ่นกินจ้า ก็สิมีผักขะแยง พริกอ่อน ผักอีตู่ ตะไคร้ ใบบักกูดจ้า ที่ขาดบ่ได้ก็คือหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองจ้า ตั้งหม้อให้เดือดใส่พริก ข่า ตะไคร้ ใบบักกูดจ้ะ นี่ค่ะ ลัดขั้นตอนนิดนึงจ้า เพราะว่าถ่ายคนเดียวค่ะ ทำเอง ถ่ายเองจ้ะ ก็เลยบ่มีคนช่วย ลัดขั้นตอนปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ รสตามใจชอบเลยจ้ะ ก็สิได้ซดร้อนร้อนปันพี่ปันน้องเพิ่นกินเที่ยงค่ะพี่น้อง บ่ได้กินคนเดียวจ้า แบ่งพี่น้องกิน ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ